ถ้าเรานั่งอยู่ที่ไหนสักแห่งโดยไม่รีบร้อนเกินไปนัก และถ้าเรายังมีสติพอไม่ฟุ้งซ่านถึงอะไรสักอย่างที่สมองเริ่มพาเราไป ลองใช้เวลาตรงนั้นหันไปมองรอบๆตัวกันดูนะครับ สิ่งที่เราเห็นอาจเป็นต้นไม้ใหญ่ๆ ตึกสูง บ้านคนที่เรียงราย ท้องฟ้า หรือทะเล หลายๆ อย่างที่เรามองอยู่อาจนิ่งสงบและไม่เคลื่อนไหว แต่ท่ามกลางความนิ่งงันนั้น ก็ยังมีบางอย่างที่ต่างออกไป เราอาจจะเห็นนกสักตัวบินอยู่บนท้องฟ้า เรือที่เคลื่อนตัวเอื่อยๆอยู่ในทะเล หรือรถที่วิ่งผ่านเราไปอย่างรีบร้อน ง่ายที่สุดก็คือใครสักคนที่เราไม่รู้จักเดินผ่านเราไป
ค่ะ เรื่องที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ จะเป็นสิ่งที่ใช้อธิบายลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุ นั่นก็คือความเร็วและอัตราเร็วค่ะ คนส่วนใหญ่มักเข้าใจว่าคำว่าอัตราเร็วและความเร็วมีความหมายเดียวกันและใช้แทนกันได้ แต่ว่าในทางฟิสิกส์แล้วนะคะคำสองคำนี้ไม่สามารถแทนกันได้ค่ะ เพราะว่า อัตราเร็วเป็นปริมาณสเกลาร์ซึ่งเป็นอัตราส่วนระหว่างระยะทางกับเวลาที่วัตถุเคลื่อนที่ไป แต่ความเร็วเป็นปริมาณเวกเตอร์ ซึ่งเป็นอัตราส่วนของการกระจัดกับเวลาที่วัตถุเคลื่อนที่ไป ในบทเรียนนี้นะคะ เราจะพูดถึงคำจำกัดความของคำว่า ความเร็วและอัตราเร็ว ซึ่งมีสี่หัวข้อหลักๆ ก็คือ ความเร็วเฉลี่ย ความเร็วขณะหนึ่ง อัตราเร็วเฉลี่ย และอัตราเร็วขณะหนึ่งค่ะ ถึงตรงนี้นะคะ รบกวนอาจารย์ผู้สอน ทบทวนเรื่องที่จำเป็นสำหรับบทเรียนของเราก่อน นั่นก็คือคำจำกัดความของปริมาณเวกเตอร์พื้นฐานที่นักเรียนต้องรู้และเข้าใจ ซึ่งได้แก่ เวกเตอร์หนึ่งหน่วย องค์ประกอบของเวกเตอร์ และเวกเตอร์องค์ประกอบ การหาขนาดและทิศทางของเวกเตอร์ การเท่ากันของเวกเตอร์ การบวกและการลบเวกเตอร์ ปริมาณเวกเตอร์นะคะ เป็นปริมาณที่ต้องระบุทั้งขนาดและทิศทาง ถ้าขาดอย่างใดอย่างหนึ่ง จะถือว่าปริมาณเวกเตอร์นั้นไม่สมบูรณ์ เช่น การระบุตำแหน่งของวัตถุ แรงและการกระจัดเป็นต้น การที่เราจำเป็นต้องระบุทั้งขนาดและทิศทางของปริมาณกายภาพเหล่านี้ เพื่อให้สามารถอธิบายลักษณะการเคลื่อนที่ รวมถึงลักษณะของแรงที่มากระทำต่อระบบได้อย่างถูกต้องค่ะ ปริมาณสเกลาร์เป็นปริมาณที่พิจารณาเฉพาะขนาด ตัวอย่างของปริมาณสเกลาร์ที่พบได้บ่อยๆ ก็อย่างเช่น ระยะทาง เวลา งาน และพลังงานเป็นต้น ความเร็วเฉลี่ยของวัตถุนะคะ ก็คืออัตราส่วนระหว่างการกระจัดกับช่วงเวลาที่มีการกระจัด ในระบบ เอส ไอ แล้วเนี่ย ความเร็วเฉลี่ยจะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที ซึ่งเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปสมการทางคณิตศาสตร์ได้ดังนี้ค่ะ วี เอ วี เท่ากับ เดลต้า R ส่วนเดลต้า T หรือเท่ากับ อาร์ เอฟ ลบ อาร์ ไอ ส่วนด้วย ที เอฟ ลบ ที ไอ เมตรต่อวินาที โดยที่ อาร์ เอฟ ก็คือตำแหน่งปลายของวัตถุ อาร์ ไอ คือตำแหน่งเริ่มต้นของวัตถุ ที เอฟ คือเวลาที่ตำแหน่งปลายของวัตถุ และ ที ไอ คือเวลาที่ตำแหน่งเริ่มต้นของวัตถุ ในการหาความเร็วเฉลี่ยของวัตถุในแต่ละแนวแกน สามารถหาได้โดยแยกเป็นอิสระต่อกันนะคะ นั่นก็คือ ความเร็วเฉลี่ยตามแนวแกน x จะหาได้จาก วี เอ วี เอ็กซ์ เท่ากับ เดลต้า x ส่วนเดลต้า t เท่ากับ เอ็กซ์ เอฟ ลบ เอ็กซ์ ไอ ส่วน ที เอฟ ลบ ที ไอ หน่วยก็คือเมตรต่อวินาที หรือความเร็วเฉลี่ยตามแนวแกน y สามารถหาได้จาก วี เอ วี วาย เท่ากับ เดลต้า y ส่วนเดลต้า t เท่ากับ วาย เอฟ ลบ วาย ไอ ส่วน ที เอฟ ลบ ที ไอ หน่วยก็คือเมตรต่อวินาทีเช่นกัน หรือความเร็วเฉลี่ยตามแนวแกน z หาได้จาก วี เอ วี แซด เท่ากับ เดลต้า z ส่วนเดลต้า t หรือเท่ากับ แซด เอฟ ลบ แซด ไอ ส่วนด้วย ที เอฟ ลบ ที ไอ หน่วยก็คือเมตรต่อวินาที อัตราเร็วเฉลี่ยนะคะ ก็คืออัตราส่วนระหว่างระยะทางกับช่วงเวลาที่พิจารณา ตามระบบ เอส ไอ แล้ว อัตราเร็วเฉลี่ยก็จะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที ซึ่งเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของสมการทางคณิตศาสตร์ได้ดังนี้ค่ะ เนื่องจากอัตราเร็วเฉลี่ยหาได้จากระยะทางหารด้วยเวลา แต่ว่าความเร็วเฉลี่ยหาจากการขจัดหารด้วยเวลา ดังนั้นเราสามารถกล่าวได้ว่า ความเร็วเฉลี่ยเป็นปริมาณเวกเตอร์ แต่อัตราเร็วเฉลี่ยเป็นปริมาณสเกลาร์ ค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ ในการซ้อมวิ่งของนักกีฬาคนหนึ่งนะคะ เขาเริ่มวิ่งออกจากจุดเริ่มต้นเป็นระยะทาง หนึ่งร้อย เมตร ใช้เวลา สิบห้า วินาที จากนั้นนะคะ ก็เดินกลับมายังจุดเริ่มต้นใช้เวลา เก้าสิบ วินาที จงหาความเร็วเฉลี่ยในการวิ่ง ความเร็วเฉลี่ยในการเดิน ความเร็วเฉลี่ยและอัตราเร็วเฉลี่ยของการฝึกซ้อมในแต่ละรอบ เฉลยนะคะ จากนิยามการหาความเร็วเฉลี่ย วี เอ วี เท่ากับ เดลต้า R ส่วน เดลต้า T ดังนั้นความเร็วเฉลี่ยในการวิ่งเราจะหาได้จาก วี เอ วี เอ็กซ์ จะเท่ากับ เดลต้า x ส่วนด้วย เดลต้า t หรือเท่ากับ เอ็กซ์ เอฟ ลบ เอ็กซ์ ไอ ส่วนด้วย ที เอฟ ลบ ที ไอ เท่ากับ หนึ่งร้อย ลบ ศูนย์ หารด้วย สิบห้า นะคะ หรือเท่ากับ หกจุดหกเจ็ด เมตรต่อวินาที ความเร็วเฉลี่ยในการเดินก็มีค่าเท่ากับ วี เอ วี เอ็กซ์ เท่ากับ เดลต้า x ส่วนด้วย เดลต้า t หรือเท่ากับ เอ็กซ์ เอฟ ลบ เอ็กซ์ ไอ ส่วนด้วย ที เอฟ ลบ ที ไอ เมื่อแทนค่าต่างๆลงไปแล้วนะคะ เราจะได้ว่า วี เอ วี เอ็กซ์ จะเท่ากับ ลบ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง เมตรต่อวินาที เครื่องหมายลบนี้จะแสดงถึงทิศที่ตรงข้ามกับทิศทางการวิ่งนั่นเองค่ะ ความเร็วเฉลี่ยในการฝึกซ้อมในแต่ละรอบก็หาได้จาก วี เอ วี เอ็กซ์ เท่ากับ เดลต้า x ส่วน เดลต้า t หรือเท่ากับ เอ็กซ์ เอฟ ลบ เอ็กซ์ ไอ ส่วน ที เอฟ ลบ ที ไอ ซึ่ง เอ็กซ์ เอฟ กับ เอ็กซ์ ไอ นี้ถือว่าเป็นตำแหน่งเดียวกัน ก็คือตำแหน่งเริ่มต้นก็มีค่าเป็นศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้น วี เอ วี เอ็กซ์ จะเท่ากับ ศูนย์ เมตรต่อวินาที และอัตราเร็วเฉลี่ยในการฝึกซ้อมในแต่ละรอบนะคะ ซึ่งอัตราเร็วเฉลี่ยในการฝึกซ้อมเนี่ยจะหาได้จากระยะทางทั้งหมดหารด้วยเวลา ซึ่งในที่นี้ก็คือ สองร้อย หารด้วย หนึ่งร้อยห้า นะคะ ซึ่งผลการคำนวณก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ เมตรต่อวินาที จะเห็นว่าในกรณีนี้เนี่ยขนาดของความเร็วเฉลี่ยและอัตราเร็วเฉลี่ยจะมีค่าไม่เท่ากัน เราลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าครูขับรถด้วยอัตราเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นระยะทาง ห้า กิโลเมตร จากนั้นก็ขับรถต่อด้วยอัตราเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นระยะทาง ห้า กิโลเมตรเช่นกัน ครูอยากทราบว่าอัตราเร็วเฉลี่ยของรถยนต์ตลอดระยะทาง สิบ กิโลเมตร จะมีค่าเป็นไปตามข้อใดคะ ข้อกอไก่ มากกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อขอไข่ น้อยกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ข้อคอควาย เท่ากับ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วเฉลี่ยของรถยนต์ตลอดระยะทาง สิบ กิโลเมตร จะมีค่าเป็นเท่าใด เฉลยนะคะ จากนิยามการหาอัตราเร็วเฉลี่ย ซึ่งหาจากระยะทางหารด้วยเวลา ซึ่งจะเท่ากับ สิบ หารด้วย ที หนึ่ง บวก ที สอง หน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าต้องการหาอัตราเร็วเฉลี่ยเราต้องทราบเวลาในแต่ละช่วงก่อนนะคะ เราสามารถหาเวลาได้จากนิยามของอัตราเร็ว ที หนึ่ง จะเท่ากับ ห้า ส่วนสี่สิบ นะคะ หรือเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้า หน่วยก็จะเป็นชั่วโมง ส่วน ที สอง จะเท่ากับ ห้า หารด้วย หกสิบ หรือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดสาม ชั่วโมง ดังนั้นระยะเวลาทั้งหมดที่รถยนต์เคลื่อนที่จะเท่ากับ ศ ศูนย์จุดสองศูนย์แปด ชั่วโมง และอัตราเร็วเฉลี่ยของรถยนต์คันนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ สิบ หารด้วย ศูนย์จุดสองศูนย์แปด ซึ่งจะเท่ากับ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเห็นได้ว่าน้อยกว่า ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และความเร็วเฉลี่ยของรถยนต์จะมีค่าเท่ากับ วี เอ วี เอ็กซ์ จะเท่ากับ เดลต้า x ส่วนด้วย เดลต้า t ซึ่งจะเท่ากับ สิบ หารด้วย ศูนย์จุดสองศูนย์แปด หรือเท่ากับ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเห็นได้ว่าในกรณีนี้เนี่ยขนาดของความเร็วเฉลี่ยและอัตราเร็วเฉลี่ยจะมีค่าเท่ากัน
มาถึงตอนนี้นะครับน้องๆ พอที่จะสรุปได้หรือไม่ครับว่า ความเร็วเฉลี่ยและอัตราเร็วเฉลี่ยเหมือนหรือต่างกันหรือไม่ แล้วปริมาณทั้งสองแบบนี้อธิบายลักษณะการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไร ใช่แล้วครับ ความเร็วเฉลี่ยและอัตราเร็วเฉลี่ยเหมือนกันตรงที่ใช้ในการอธิบายลักษณะของการเคลื่อนที่ของวัตถุ ว่าวัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้เร็วหรือช้าเพียงใด แต่ความเร็วเฉลี่ยจะพิเศษกว่าตรงที่สามารถบ่งบอกทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุได้ด้วย โดยดูจากเครื่องหมาย นั่นคือถ้าวัตถุมีความเร็วเป็นบวก แสดงว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่เรากำหนด แต่ถ้าวัตถุมีความเร็วเป็นลบ แสดงว่าวัตถุเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงกันข้ามกับทิศที่เรากำหนด ในขณะที่อัตราเร็วไม่สามารถระบุข้อมูลในส่วนนี้ได้
การหาความเร็วเฉลี่ยของวัตถุจากกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งของวัตถุกับเวลานะคะ ยกตัวอย่างเช่น วัตถุก้อนหนึ่งนะคะ เริ่มเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นไปยังตำแหน่งต่างๆ ตามแนวแกน x ดังรูปนี้นะคะ เราสามารถเขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งของวัตถุตามแนวแกน x กับเวลาได้ดังรูป ถ้าเราต้องการทราบความเร็วเฉลี่ยของวัตถุในช่วงเวลา สาม วินาทีแรกทำได้โดยเขียนเส้นตรงเชื่อมตำแหน่งที่เวลาเริ่มต้นจุด A กับตำแหน่งที่เวลา t เท่ากับ สาม วินาทีก็คือจุด B ดังรูปนะคะ ค่าความชันของเส้นตรงดังกล่าว สามารถหาได้จาก เดลต้า x ส่วนด้วย เดลต้า t เท่ากับ สี่จุดศูนย์ ลบ สองจุดศูนย์ หารด้วย สามจุดศูนย์ ซึ่งจะเท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด เมตรต่อวินาที แต่จากคำนิยามเราทราบว่าค่าความเร็วเฉลี่ยของวัตถุในช่วงเวลา สาม วินาทีแรก สามารถหาได้จาก วี เอ วี เอ็กซ์ เท่ากับ เดลต้า x ส่วนด้วย เดลต้า t เท่ากับ สี่จุดศูนย์ ลบ สองจุดศูนย์ หารด้วย สามจุดศูนย์ หรือจะเท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด เมตรต่อวินาที ซึ่งผลที่ได้จะสอดคล้องกับการอ่านค่าจากกราฟ ค่าความเร็วเฉลี่ยของวัตถุนะคะไม่ได้มีเพียงค่าเดียว แต่ว่าจะเป็นเท่าไหร่นั้นขึ้นอยู่กับว่าเราพิจารณาการเคลื่อนที่ของวัตถุในช่วงเวลาใด อย่างเช่น ถ้าเราต้องการทราบความเร็วเฉลี่ยของวัตถุในช่วงเวลา t เท่ากับ สอง วินาที ถึง t เท่ากับ สาม วินาที ทำได้โดยลากเส้นตรงเชื่อมตำแหน่งที่เวลาดังกล่าวแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็หาความชันของเส้นตรง ซึ่งสามารถหาได้จากสมการ delta x ส่วนด้วย delta t เท่ากับ สี่จุดศูนย์ ลบ แปดจุดศูนย์ หารด้วย หนึ่ง หรือเท่ากับ ลบ สี่จุดศูนย์ เมตรต่อวินาทีค่ะ แสดงว่าค่าความเร็วเฉลี่ยของวัตถุในช่วงเวลา t เท่ากับ สอง วินาที ถึง t เท่ากับ สาม วินาที จะมีค่าเป็น ลบ สี่จุดศูนย์ เมตรต่อวินาที เครื่องหมายลบบ่งบอกว่าวัตถุกำลังเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือ โดยปกติเรามักจะให้ทิศทางการเคลื่อนที่ไปทางขวาเนี่ยมีเครื่องหมายเป็นบวกนะคะ ยกเว้นแต่ว่าจะกำหนดเป็นอย่างอื่น ความเร็วขณะหนึ่งนะคะ หรือเราเรียกสั้นๆว่าความเร็ว ก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของวัตถุที่เวลาใดเวลาหนึ่ง ซึ่งตามระบบ เอส ไอ แล้วเนี่ยจะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาที และเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปสมการทางคณิตศาสตร์ได้ดังนี้นะคะ v จะเท่ากับลิมิต เดลต้า t เข้าใกล้ศูนย์ เดลต้า r ส่วนด้วยเดลต้า t หรือ dr by dt เมตรต่อวินาทีค่ะ อัตราเร็วขณะหนึ่ง จะหมายถึงขนาดของความเร็ว
อัตราเร็วขณะหนึ่ง หรือเราจะเรียกสั้นๆว่าอัตราเร็วก็ได้ครับ
ตัวอย่างในการคำนวณหาความเร็วและอัตราเร็วของวัตถุนะคะ กราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งของวัตถุตามแนวแกน x และเวลา จากกราฟนะคะ จงคำนวณหาความเร็วและอัตราเร็วของวัตถุที่เวลา t เท่ากับ สอง วินาที เฉลย เริ่มจากการคำนวณหาความเร็วเฉลี่ยของวัตถุที่อยู่ในช่วงเวลาใกล้ๆ t เท่ากับ สอง วินาทีก่อนนะคะ แล้วค่อยๆกำหนดให้ช่วงเวลานั้นแคบลง เนื่องจากกราฟมีลักษณะเป็นเส้นตรงนะคะ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า delta x หนึ่ง หารด้วย delta t หนึ่ง จะเท่ากับ delta x ส่วนด้วย delta t เสมอ ไม่ว่าช่วงเวลาที่พิจารณาเนี่ยจะสั้นหรือยาว ดังนั้นในกรณีนี้ขนาดของความเร็วและอัตราเร็วของวัตถุที่เวลา t เท่ากับ สอง วินาที มีค่าเท่ากับ สิบ เมตรต่อวินาทีด้วยเช่นกัน ทีนี้เราลองมาดูตัวอย่างในการเขียนกราฟความเร็วกับเวลาจากกราฟตำแหน่งกับเวลานะคะ กราฟความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งตามแนวแกน x และเวลาของวัตถุสองชิ้น ซึ่งมีลักษณะเป็นกราฟพาราโบลาดังรูป จงเขียนกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วตามแนวแกน x และเวลาของวัตถุทั้งสองชิ้น เฉลยนะคะ จากที่เราได้เรียนรู้แล้วว่า ค่าความชันของกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งของวัตถุกับเวลาในช่วงเวลาสั้นมากๆ มันก็คือค่าของความเร็ว และจากลักษณะของกราฟดังกล่าว จะเห็นได้ว่าค่าความชันจะแบ่งเป็นสามส่วน ก็คือส่วนที่มีค่าความชันเป็นบวก ส่วนที่มีค่าความชันเป็นลบ และส่วนที่มีค่าความชันเป็นศูนย์ดังรูปนะคะ จากรูปจะเห็นได้ว่าค่าความชันของกราฟ A จะมีค่าเป็นลบที่เวลา ที หนึ่ง และมีค่าเป็นศูนย์ที่เวลา ที สอง และมีค่าเป็นบวกที่เวลา ที สาม นั่นหมายความว่าเมื่อเวลาเพิ่มขึ้น ค่าของความเร็วจะเปลี่ยนจากค่าลบเป็นค่าบวก ในทำนองเดียวกัน ค่าความชันของกราฟ B จะมีค่าเป็นบวกที่เวลา ที หนึ่ง มีค่าเป็นศูนย์ที่เวลา ที สอง และมีค่าเป็นลบที่เวลา ที สาม นั่นหมายความว่าเมื่อเวลาเพิ่มขึ้น ค่าของความเร็วจะเปลี่ยนจากค่าบวกเป็นค่าลบ ดังนั้นกราฟความสัมพันธ์ระหว่างความเร็วตามแนวแกน x และเวลาของวัตถุทั้งสองชิ้นก็จะเป็นดังรูปนะคะ สรุปเนื้อหาที่เราเรียนกันในวันนี้นะคะ ความเร็วเฉลี่ยก็คืออัตราส่วนระหว่างการกระจัดกับช่วงเวลาที่มีการกระจัด อัตราเร็วเฉลี่ยก็คืออัตราส่วนระหว่างระยะทางกับช่วงเวลาที่เราพิจารณา ส่วนความเร็วนะคะ ก็จะหมายถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของวัตถุที่เวลาใดเวลาหนึ่ง ส่วนคำว่าอัตราเร็วก็จะหมายถึงขนาดของความเร็วนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราสามารถหาค่าความเร็วเฉลี่ยและค่าของความเร็วได้จากกราฟที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งของวัตถุกับเวลาได้ดังรูปค่ะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ค่าความเร็วเฉลี่ยของวัตถุในช่วงเวลาต่างๆกัน อาจมีค่าไม่เท่ากัน ซึ่งค่าความเร็วเฉลี่ยเนี่ยสามารถหาได้จากค่าความชันของเส้นตรงที่เชื่อมระหว่างช่วงเวลาที่เราพิจารณา และค่าความเร็วของวัตถุที่เวลาใดๆ มันก็คือค่าความชันของเส้นสัมผัสกราฟที่เวลานั้นๆนะคะ จากกราฟนะคะ เราก็สามารถสรุปได้ว่าค่าความเร็วของวัตถุณที่เวลาใดๆ ไม่จำเป็นต้องเท่ากับค่าความเร็วเฉลี่ยของวัตถุที่เวลานั้นค่ะ